แฟนๆเฮ ข่าวดีรับต้นปีจาก จีซู BLACKPINK สมกับที่รอมานาน เป็นข่าวดีที่แฟนคลับทั่วโลกรอมานานมาก สำหรับโซโล่อัลบั้มของพี่ใหญ่ของวง จีซู BLACKPINK วันที่ สอง มกราคม YG Entertainment เปิดเผยว่าสมาชิก BLACKPINK กำลังเตรียมเดบิวต์เดี่ยวในปี สองพันยี่สิบสาม ต้นสังกัดกล่าวว่า จีซู BLACKPINK กำลังทำงานอย่างหนักในการบันทึกอัลบั้มเดี่ยวของเธอ ในขณะที่มีตารางทัวร์คอนเสิร์ตรอบโลกที่วุ่นวาย ตั้งแต่ปีที่แล้ว เธอเสร็จสิ้นการถ่ายภาพปกอัลบั้ม และทำงานด้านการผลิตเพลงเมื่อใดก็ตาม ที่เธอมีเวลาเพื่อรักษาสัญญาที่ให้ไว้กับแฟนๆ เธอจะทักทายแฟนๆ ด้วยข่าวดีเร็วๆนี้ ต่อจากเจนนี่โรเซ่และลิซ่า จีซูจะเป็นสมาชิก BLACKPINK คนสุดท้าย ที่จะเดบิวต์เพลงเดี่ยวของเธอ